กราบสวัสดีชาวบ้าน 1 ชาวบ้าน 2 ทุกท่านนะฮะ ตอนนี้คุณอยู่กับผม Vanchalerm นะครับ วันนี้ผมจะขอนำเสนอชุดเซตอีก 1 ชุดเซตของ monster ระดับ Epic ประจำภาค Y นะครับ ที่หลายๆ คนมองข้ามไปนะฮะ นั่นก็คือชุดของ NU UDRA นั่นเองนะครับ พี่เบิ้มหนวดปลาหมึกของเรานั่นเองนะจ๊ะ จาก map ASUS นะฮะ map ไฟนั่นเองนะฮะ บอสประจำ map ก็ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งชุดที่ความสามารถพิเศษของชุดเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับผมและที่สำคัญหลายคนอาจจะมองข้ามไปด้วยนะครับผมเลยอยากจะมานำเสนอนะฮะอ่ะ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูที่หน้าตาของชุดกันก่อนนะครับสำหรับชุดก็ตามคอนเซปต์ครับเราคือปลาหมึกนะฮะเนื่องจาก monster คือปลาหมึกนะฮะเนี่ยสังเกตได้จากผ้าคลุมนะจะเป็นหยีๆเหมือนหนวดปลาหมึกนะครับผมก็สำหรับใครที่มองว่าเท่ก็เท่นะครับ <laughs> แต่ผมก็ว่าเท่นะแต่สำหรับใครที่บอกว่าแบบมันรู้สึกเหมือนมันแบบดูแบบหยีๆไม่ค่อยเท่ก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าเท่มากนะครับทั้งในส่วนของดีไซน์แล้วก็หน้ากากตรงนี้นะครับแถมที่สำคัญยังมีเขานิดนึง <laughs> อันนี้ก็เท่เหมือนกันนะฮะผมโอ้ต้องบอกว่าผมให้10เต็ม10อะไม่หักเลยชุดนี้เท่มากนะฮะ เหมือนจอมมารแห่งโลกปีศาจเลยสักอย่างเนี่ยครับผมอ่ะ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของ skill ภายในชุดกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ skill ของชุดนี้ก็คือ NU UDRA Martini นะครับผมหรือว่า Bad Blood นั่นเองนะครับผม Bad Blood skill นี้มีความสามารถอย่างไรนะครับสำหรับ Bad Blood นะครับผมมีความสามารถคือ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของ skill Resegments นะครับผม เพิ่มประสิทธิภาพยังไงก็คือเพิ่ม damage ที่ทำได้จาก skill Resegment นั่นเองนะครับเมื่อ skill Resegment ทำงานนะครับต่อมามาดูกันว่า skill Resegment คือ skill อะไรนะครับก็คือ skill นี้นะครับ Resegment ก็คือเมื่อเราโดนโจมตีแล้วไอ้หลอดเลือดของเราอะลดลงไปปุ๊บแล้วมันจะมีหลอดเกจสีแดงๆอยู่หลังหลอดสีเขียวใช่ไหม ไอ้เกจสีแดงๆตอนนั้นอะถ้ามันมีอะแล้วหลอดเลือดสีเขียวเราอะมันจะค่อยเพิ่มขึ้นไปจนเต็มเกจหลอดสีแดงใช่ไหมระหว่างที่เลือดกำลังเพิ่มขึ้นจนเต็มเกจหลอดสีแดงน่ะ เราจะได้พลังโจมตีบวกขึ้นมาอีก 25ตรงนี้ครับผมก็คือถ้าเรามีหลอดเลือดสีแดงที่ขึ้นมาจากการที่โดน monster โจมตีหรือว่าจากการที่เราลดเลือดตัวเองอย่างเงี้ยแล้วมันยังมีเกจสีแดงอ่ะขึ้นมา อยู่หลังเกจสีเขียว skill Resegment ตรงเนี้ยมันจะ active แล้วก็ทำงานบวกพลังโจมตีให้เราอีก 25 นะครับผมแต่ถ้าหลอดเลือดสีเขียวของเราอะเพิ่มขึ้นไปเต็มหลอดเลือดสีแดงเมื่อไหร่ตรงเนี้ย skill มันจะหยุด active หยุดทำงานไปนะครับผม เราก็ต้องลดเลือดลงตัวเองลงมาใหม่ หรือว่าก็ไปให้ monster โจมตีใหม่ <laughs> ประมาณนี้ครับ มันถึงจะทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่ง skill เนี่ยมันจะเคาน์เตอร์กันนะครับผมกับ skill ของชุดก็คือตัวเนี้ย Bad Blood เนี่ยกับ Resegment เนี่ยมันจะทำให้พลังโจมตีที่มันได้ออกมาจาก skill Resegment เนี่ยมันเพิ่มทวีคูณขึ้นไปนะครับผมจากเดิมที่มันบวกมา 25 ใช่ไหมพลังโจมตีบวก skill นี้เข้าไปด้วย มันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ skill Counter Strike นะครับ Counter Strike นี่ทำอะไรได้นะครับ ก็คือเมื่อเราโดน monster โจมตีกระเด็นถอยหลังย้ำว่ากระเด็นถอยหลัง เราจะติด Counter Strike ทันทีนะครับผมก็คือ skill Counter Strike เนี่ยก็จะติดขึ้นมาทันทีทำให้เราบวกพลังโจมตีมาอีก 25 25 บวกกับ Resegment 25 50 แล้วนะ 2 อันเนี้ยบวก 50 แล้วนะ โอ้บอกว่าเยอะมากนะครับผม แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราติด skill Counter Strike นะครับ ก็คือการ Counter Monster ก็คือถ้า Monster โจมตีเรามาแล้วเรากดสวนกลับหรือว่ากด Counter ถูกจังหวะไอ้แล้วที่มันจะดันดึงดันกันอะสักพักหนึ่งจากนั้นเราจะดัน monster ให้กระเด็นกลับหลังไปอ่ะอันนั้นก็ติดเหมือนกันนะครับผมทำให้เราติด Counter Strike เหมือนกัน จะมีอยู่ 2 แบบนะครับก็คือโดน monster โจมตีจนกระเด็น อันเนี้ยตัวเราโดนเคาน์เตอร์กับ 2 เรา counter monster โดยการผลัก monster กระเด็นกลับไป มี 2 อย่างนะครับผม skill ที่ 3 นะครับก็คือ Speed Eating นะฮะ Speed Eating เนี่ย ทำอะไรนะครับก็คือตรงตัวเลยนะครับทำให้เรากินยาได้เร็วขึ้นนะครับผมมันจะไม่มีท่า emotional หรือว่า <laughs> ท่าเขาเรียกว่าอะไรท่ากินยาไม่มีเลยก็คือกดปุ๊บกินปั๊บเลยเงี้ยประมาณนี้นะครับผมตรงตัวเลย Speed Eating ก็คือกินเร็วขึ้นนะครับผมต่อมานะครับ skill อีก skill หนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือ Burst นะฮะ skill นี้ทำอะไรได้นะครับ Burst คือเมื่อเราโจมตี monster ทุกการโจมตีของเราจะเพิ่มพลังโจมตีของเราด้วยนะครับผมวงเล็บว่าตีสูงสุดได้แค่ 5 ครั้ง สมมุติเรามีพลังโจมตีอยู่ 10เราตี monster ไป 1 ที 2 ที 3 ที 4 ที 5 ที ครบ 5 ที จากพลังโจมตีที่มีอยู่ 10 อาจจะเพิ่มขึ้นไปเป็น 25 พลังโจมตีเราจะสูงสุดแค่ 25 นะครับผม จาก skill Burst นี้นะ แล้วถ้าเราหยุดโจมตีภายใน 3 วิเราไม่ตีเลยจาก 25 ก็จะลดลงมาเหลือ 10 เท่าเดิม แล้วถ้าเราเข้าไปตีใหม่ก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็น 25 เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใส่ที่เลเวล 5 ก็จะเพิ่มเยอะขึ้นนะครับผมตาม skill level เลยนะครับผม ต่อมานะครับ Wind Proof Wind Proof ทำอะไรนะครับ Wind Proof คือ skill ที่ป้องกันเราจากการโดนลมของ monster ก็คือสมมติ monster มันจะมี monster บางตัวที่เวลามันสยายปีก หรือว่าเวลามันกระพือปีกรัวๆ มันจะมีลมออกมากระแทกเราทำให้เราเซทำให้เราชะงักทำให้เราเคลื่อนที่ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย สกิลเนี้ยมันจะมาช่วยก็คือ ระหว่างที่มันกำลังสยายปีกอะไรของมันอยู่เราก็วิ่งเสนอหน้าเข้าไปจ้าเอแล้วก็ตีมันได้เลยนะครับไม่ต้องถอยอะไรทั้งนั้นนะฮะผมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลหลักๆของชุด NU UDRA นะครับผมก็จะมี 1 สกิล Bad Blood นะครับ 2 Resegment 3 Counter Strike 4 Speed Eating แล้วก็ 5 Burst กับสกิลสุดท้าย Windproof มี6 สกิลนะครับผมก็สำหรับส่วนตัวผมคิดว่าเป็นชุดที่เน้นในเรื่องของพลังโจมตีแล้วก็เน้นในเรื่องของการเคาน์เตอร์นะผมคิดว่านะกับการตีรัว มีอยู่ 3 อย่างมันจะทำให้สกิล Resegment เนี่ยกับสกิล Burst เนี่ยมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับถ้าเราติดสกิล Resegment เนี่ย ประมาณนี้นะครับถามว่าเหมาะกับอาวุธประเภทไหนนะครับก็อาวุธประเภทตีเร็วทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นดาบคู่ดาบโล่นะครับผมหรือว่าอาวุธอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะแสดงความสามารถได้ ไม่สูงสุดประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเอาไปใส่พวกอาวุธยิงไกลอะไรพวกนี้ก็ต้องมีสกิลครับที่ทำให้เลือดของเรามันลดลงอ่ะอันนั้นอ่ะจะทำให้ Resegment ทำงานเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีเนาะช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีที่สกิลที่ทำให้ตัวเองเลือดลดนะฮะผมยกเว้นผ้าคลุม Collected นะครับผมอันนั้นก็ combo กับสกิลนี้ได้เหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่มีไอเดียดีๆนะครับอาจจะเอาไป adapt กับชุดอื่นก็ได้นะครับเช่นชุดของ NU UDRA 2 ชิ้นอย่างเงี้ยเอาไปใส่กับกอมาการ่า2ชิ้นอย่างเงี้ยเพราะว่ากอบวกอัตรา critical แล้วเราก็มาเอาพลังโจมตีจากสกิล Resegment จากชุดของ NU UDRA อะไรประมาณนี้ครับก็ไปลอง Mix and Match กันดูนะครับผมเพราะว่าไอ้พลังโจมตีที่มันเพิ่มขึ้นมาจากชุดเนี้ยรวมๆแล้วมันไปแตะเกือบ100เลยนะอันเนี้ย Resegment เนี่ย25 Counter Strike อีก25 50นะแล้วก็ Burst อีกถ้าเราใส่สกิล Burst เนี่ยเข้าไปสักเวล3เวล4อย่างเงี้ยก็บวกไปอีก20 30อยู่นะเกือบ100อ่ะผมบอกเลย อย่างแรงอ่ะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะสำหรับใครนะครับมีคำแนะนำหรือว่าข้อติชมอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะครับผมยินดีรับฟังเสมอนะครับสำหรับวันนี้แม้ว่าคุณจะเจอเรื่องร้ายแรงหรือว่าเรื่องแย่แค่ไหนนะครับผมขอให้ทุกวันเป็น Vanchalerm ของทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆสู้ต่อไปเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ